เอาไปดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะสะพานลอยนะคะแล้วก็อยู่ๆก็มีเสาไฟทะลุกลางสะพานลอยเลยเอ้าทำไมเป็นแบบนี้เอาไปดูภาพกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ฮะ
สะพานลอยคนข้ามนะคะแต่จ๊ะเอนี่ค่ะมีทั้ง
เฮ้ย
เสาไฟ
เออเอากับเขาสิ
นะแล้วก็สายสื่อสารทุกสิ่งอย่างเลยสะพานลอยคนข้ามตรงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบริเวณตลาด700ไร่ถนนสุขุมวิทที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะกำลังก่อสร้างอยู่แต่อ้าวทำไมเสาไฟฟ้าแรงสูงโผล่ทะลุออกมาแบบนี้นะคะสะพานลอยนี้เป็นโครงการของแขวงทางหลวงชลบุรีที่2ค่ะซึ่งมีโครงการที่จะขยายถนนสุขุมวิทแล้วก็สร้างสะพานลอยในจุดที่มีชุมชนด้วยแต่ทางกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือยังไม่ย้ายเสาไฟออกจากแนวก่อสร้างก็เลยเอาเขาไม่ย้ายแต่ฉันจะสร้างก็สร้างไปก่อนก็แล้วกันประมาณนี้นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบค่ะ คุณณรงค์บุญบรรเจิดศรีนะคะก็บอกแบบนี้บอกว่าโครงการนี้ยังสร้างไม่เสร็จเพิ่งจะเริ่มสร้างได้ไม่นานสิ้นสุดสัญญานู่นปี66ค่ะก็คืออีก2ปีตอนนี้ติดต่อไปยังกองทัพเรือแล้วว่าให้มาย้ายเสาไฟฟ้าหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการแล้วสะพานลอยยังไงก็จะปลอดภัย
อ่า
100% นะคะทางด้านของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเขต8ชลบุรีนะคะดร.สถิระเผือกประพันธ์ค่ะก็บอกว่ามีการตรวจสอบอยู่ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้หารือในรัฐสภานะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหรือแม้กระทั่งทั้งประเทศครับในการก่อนก่อสร้างถนนหรือแม้กระทั่งการออกแบบทำไมหน่วยงานราชการถึงไม่มีการประสานงานให้เรียบร้อยในการตั้งงบประมาณย้ายเสาไฟฟ้าก็ดีหรือย้ายท่อประปาก็ดีอันตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ที่ออกมาหรือการใช้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้เสร็จร่วมทันเวลาและไม่ล่าช้าในการก่อสร้างถนนครับ
เสาไฟมาก่อน
เสาไฟมาก่อน
ครับ
แต่ว่าจะสร้าง
โอเค
สะพานคนข้าม
อ่า
อ่า
แต่เสาไฟไม่ไปสักทีฉันก็สร้างไปก่อนก็แล้วกัน
รอได้ไหมล่ะรอให้เสาไฟไปก่อนแล้วค่อยสร้าง
เก่งมากนะ
เออ
ด้านการสร้างสะพานลอยเสาไฟ ทำได้ยังไงอ่ะ
งงมากมันหลายหน่วยงานจริงๆนะในแง่จากการสร้างอะไรสักอย่างค่ะ
เนี่ย
เออ
คือปัญหาที่ใหญ่มากๆสำหรับบ้านเราเลยล่ะคือสองหน่วยงานไม่ประสานกันนะแล้วทำแบบนี้
ครับ อืม ต้องคุยกันให้หนักมากต้องคุยกันให้หนักเลยอ่ะเออ
ใช่ครับเห็นแล้วมันอายเขานะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ